ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าเพื่อน คำว่าเพื่อนคอยเตือนใจไม่หลงผิด มีเพื่อนน้อยแต่อย่าคิดไม่มีใครคบ ถ้าหากมีเพื่อนคนนั้นมันบัดซบ ก็อย่าเสียเวลาคบจบด้วยดี ชีวิตที่เป็นอิสระไม่ต้องผูกติดกับใครไม่ต้องเกี่ยวข้องกับใครนั้นเป็นชีวิตที่มีความสุขอย่างยิ่ง เพราะการที่เรามีเพื่อนน้อยหรือไม่มีเพื่อนเลยนั้น ก็หาใช่ว่า จะไม่มีใครมาคบเรา ยิ่งเราอยากจะอยู่กับตัวเองมากเท่าไหร่ชีวิตก็จะไม่มีปัญหามากวนใจ คือรักสันโดษนั่นเอง ซึ่งคนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตเรา มาเป็นเพื่อนมาเป็นพี่น้องมาเป็นญาติกันนั้น เพราะฉะนั้นแล้ว เวลาถ้าจิตใจของเรา รักสันโดษมักน้อยปล่อยวางว่างเปล่าแล้ว เมื่อถึงเวลาแห่งกรรมสัมพันธ์จะส่งผลประเดี๋ยวสิ่งต่างๆมิตรที่ดีหรือไม่ดีก็จะผ่านเข้ามาในชีวิตของเราเองแล้วก็จะผ่านออกไปจากชีวิตเราเป็นธรรมดาเมื่อกรรมสัมพันธ์หมดต่อกันแล้ว ไม่ใช่ว่าเพราะเราปิดกั้น ไม่อยากจะคบใคร แต่ถ้ามีเพื่อนแล้วเพื่อนคนนั้น มัน เป็นคนที่เอาเปรียบไม่จริงใจ พูดง่ายๆก็คือเพื่อนที่บาดซบนั่นเอง ก็อย่าไปคบกันซะเลยจะดีกว่าเสียเวลาน่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ดังที่กล่าวมาข้างต้นว่า ทุกๆชีวิตที่มาพบกันมีปรารถนาดีหรือประสงค์ร้ายเรานั้น ล้วนแล้วแต่มีของเก่ากันมาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นแล้ว ให้เราหยุดอยู่กับปัจจุบันจะดีกว่าไหม ไม่ต้องคิดว่าชีวิตเราจะต้องไปเจออะไรบ้างจะดีหรือไม่ดี หรือคิดถึงว่า คิดไปก็เปล่าประโยชน์แล้วล่ะ เพราะเราเคยทำเขาไว้แล้ว เราก็ต้องไปชดใช้คืนเขาไป เพราะฉะนั้นแล้วปัจจุบันนี้เรา จงทำดีมีไมตรีมีเมตตาต่อทุกๆคน เพื่อจะเป็นเหตุปัจจัยแห่งกรรมที่ดีต่อไป ในภายภาคหน้าได้ จะดีกว่าไหม แล้วสิ่งที่เราจะได้รับจากคนอื่นก็คือสิ่งที่เราได้ทำกับคนอื่นไว้อย่างนั้นเอง คำว่าเพื่อนเปรียบเสมือนทรัพย์รู้รักษา ไม่ใช่หามาง่ายๆได้ทุกที่ คำว่าเพื่อนมีทั้งดีและไม่ดี เป็นเช่นนี้เพราะปัจจัยแห่งวิบากกรรม เรากับเขา นั้นเคยทำร่วมกันไว้ รับรองได้ผลสุดท้ายไม่คาดฝัน ยังไงซะก็ต้องเวียนมาพบกัน ชดใช้กรรมที่ทำไว้ไร้ของฟรี มีเพื่อนน้อยอย่ามีเคืองเรื่องไม่เยอะ อย่าเสอะแสวงหาเวลานี้ จงพอใจไม่ขุ่นเคืองกับเพื่อนที่มี ดีกว่ามีเพื่อนแล้วบัดซบก็จบกัน ไม่สำคัญว่าจะมีเพื่อนเท่าไหร่ รักษาใจอย่าเปลี่ยนแปลงก็แค่นั้น แม้เพื่อนน้อยคอยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน มันสำคัญอยู่ที่ใจใช่จำนวน จงชั่งใจใครที่ควรหวนคิดบ้าง เป็นแบบอย่างและงานนี้ไม่ผันผวน อย่าวู่วามตามไม่ทัน มาใคร่ครวญ มาทบทวนสวนกระแสแค่ทำจริง เพื่อนที่นำสิ่งเลวร้ายอย่าให้ค่า อย่าได้คิดไปคบหาจงตัดทิ้ง เพื่อนบัดซบอย่าคบหาถ้าแน่จริง ฟินทางใครก็ทางมันฉันขอบาย ถ้ามันสร้างความวุ่นวายให้ชีวิต หากคบมิตรที่ไม่ดี มันนี้เสียหาย เดินทางผิดชีวิตนี้เครียดจนตาย จะคบใครดูให้ชัดดังนี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกท่านเทอญเจริญพร